วันนี้มีคำถามมาถามว่า ในเรื่องเกี่ยวกับปอดนะช่วงนี้ช่วงสำคัญนะคะเป็นเรื่องของไวรัสโควิดด้วยว่าปอดนะคะที่เป็นธรรมชาติของปอดในสภาวะที่ดีของแพทย์แผนไทยนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับเป็นคำถามที่ดี เพราะตอนนี้เรามีปัญหาระบาดใช่ไหมครับของไข้
ค่ะ
ไข้หวัดโควิด สิบเก้า เนี่ยอันนี้สำคัญแล้วก็อวัยวะที่ได้รับผลกระทบมากก็คือปอดแล้วก่อนที่จะพูดตอบคำถามเนี่ยก็ก็ขออยากจะพูดในสิ่งตรงนี้เหมือนกันว่า หลังจากโควิดเนี่ย อันตรายที่จะตามมาอีกอันนึงคือโรคปอดโควิดจะสงบลงเนี่ยแต่ปัญหาที่จะตามมาเนี่ยคือ ประชาชนทั้งประเทศหรือทั่วโลกเนี่ยจะปอดจะอ่อนแอ เพราะมีสภาวะของการติดเชื้อ ติดเชื้อเข้าไปแล้วนะครับถ้าทำให้ปอดเนี่ยได้รับเชื้อตัวตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้จะไปทำร้ายปอดโดยตรง เพราะฉะนั้นประชากรของของโลกเลยก็แล้วกันเนี่ย จะอ่อนแอเรื่องเรื่องของปอดนะครับ
ดี
ธรรมชาติของปอดที่ดีเนี่ยจะต้องไม่ร้อนไม่เย็น อุ่น ต้องอุ่นธรรมชาติของปอดเนี่ยต้องต้องอุ่นอย่าให้ร้อนเกินไปแล้วก็อย่าให้เย็นเกินไป
ค่ะ
เราสังเกตยังไงล่ะถ้าถ้าเกิดปอดเย็นเนี่ยก็จะมีปัญหาถ้าปอดร้อนและปอดเย็นก็จะมีปัญหาเรื่องการหายใจทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าปอดร้อนเนี่ย เราก็สังเกตได้คือเราจะกระหายน้ำบ่อย
อ
ในื
ม
พระคัมภีร์เราก็เราบอกว่าชัดเจนนะครับ จะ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 กระหายน้ำบางคนดื่มน้ำมากไงก็ไม่ไม่ไม่หายไม่สดชื่นสักทีนะครับ นะแล้วก็ ลมหายใจจะร้อน
ค่ะ
นะนะครับ ลักษณะแบบนี้ ผลกระทบของของปอดเนี่ยก็จะทำถึงไตด้วยนะไตไตก็จะเสื่อมด้วย ทีนี้ถ้าปอดเย็นล่ะปอดเย็นก็จะมีปัญหาเรื่องความชื้นนะครับก็จะมี
ค่ะ
หายใจขาดมีน้ำมูกอย่างเงี้ยครับระวิงระวายไอจามอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็คือปอดเย็นปอดปอดมีความชื้น
ค่ะ
และต้องให้ให้ระวังรักษาความสมดุลของของปอดไว้ก็คือปอดจะต้องอุ่นๆนะครับปอดปอดต้องอุ่นๆไม่ไม่ร้อนและไม่เย็นเกินไป
อืม ค่ะ
เราเราทำยังไงล่ะให้ปอดมีสภาวะตรงนี้ที่ดี ก็จะต้องกระตุ้นนะครับกระตุ้นการไหลเวียนของปอด เพราะธรรมชาติของปอดนี่เป็นที่ตั้งใช่ไหมปอดนี่เป็นที่ตั้งที่แลกเปลี่ยน ของอากาศเสียแล้วก็อากาศ ที่สดชื่นนะครับถ่ายเทกันที่ไม่พอเข้าใจนะครับ
บางครั้งเนี่ยเราจะสามารถป้องกันได้ยังไงหรือเสริมภูมิให้ปอดของเราแข็งแรงยังไงนะคะโดยที่ที่จะไม่ไปติดเชื้อแบบนี้ได้ง่าย
อืม
ในทางแผนไทยเรามีคำแนะนำยังไงบ้างนะคะ
ถ้าแผนไทยของเรานะครับก็พยายามรักษาร่างกายให้อบอุ่น แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยทำร่างกายให้อบอุ่นมีหลายอย่างเป็นการออกกำลังกายก็ได้นะครับนะครับการทำให้ร่างกายอบอุ่นกับการกระตุ้นการไหลเวียนทำได้หลายอย่างเอาจากที่ไม่ต้องทานยาเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ไม่ชอบทานยากลัวยาก็ได้ก็คือ ออกกำลังกายแสงแดดอ่อนๆกระตุ้นการไหลเวียนถ้าเป็นถ้าเป็นแบบฝรั่งก็จะเรียกว่าอะไรนะ aerobic exercise นะครับถ้าคือหายการการออกกำลังกายที่ใช้อะไรนะเคลื่อนไหวใช่ไหมแล้วก็มีอากาศเข้าไปหายใจนะครับก็เรียก
ค่ะ การเคลื่อนไหว ค่ะ
aerobic exercise ก็คือของเราคือเพื่อเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนนะครับแล้วก็ถูกแสงแดดอ่อนๆให้มีเหงื่อออก
อื
เนี่ยเราจำไว้ไม่สำคัญนะครับถ้าถ้าท่านถ้าท่านทำได้แค่แค่ปอดท่านก็จะแข็งแรง
ม ทำทำไมต้องมีเหงื่อออกคะอาจารย์
โอ้สำคัญ คือ ให้มั่นคงความในความเข้าใจไว้นะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยรับพิษตลอดเวลา สองมนุษย์จะต้องขับพิษอยู่ตลอดเวลา นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นที่เราต้องตื่นมาเนี่ยเราต้องทำไงครับก็ต้องปัสสาวะใช่ไหมฮะมนุษย์เราต้องปัสสาวะอุจจาระอย่างเงี้ยครับนี่คือการขับพิษของเราทุกวันทุกวันในอย่างผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงรอบเดือนนะก็คือการระบายระบายเลือดเสียออกจากร่างกายไอ้อย่างเงี้ยนะครับนั่นเหงื่อเหมือนกันแล้วลมหายใจก็เหมือนกันนะครับลมหายใจเข้าออกเนี่ยลมหายใจออกมันก็เป็นการระบายพิษอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
อีกอีกทวารหนึ่งที่เรามักจะลืมเลือนกันก็คือเหงื่อครับ
ค่ะ เหงื่อนะคะ
เหงื่อต้องออกตลอดเวลาครับ
อื
เหงื่อนี่ต้องออกตลอด
ม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเหงื่อต้องต้องเราต้องขับพิษตลอดเวลา
แต่แต่ปัจจุบันเนี่ยคนเขาทำงานในห้องปรับอากาศ
อ่าครับนั่นคือ
ห้องแอร์มันก็มีความเย็นหุ้มอยู่นะมันก็ออกไม่ได้
เออ นั่นคือเสียเสียละเสีย
เสียแล้ว
เราเรียกว่าเสียเจ้าเรือนเสียเสียสภาวะปกติ เนี่ยคือเสียสภาวะปกติมันจะพูดไงก็ได้ครับจะเสียเจ้าเรือนก็ได้จะเสียสภาวะปกติก็ได้หรือจะสูญเสียสภาวะสมดุลของการรับพิษกับการขับพิษก็ได้อาจจะใช้ศัพท์ไหนก็ได้นะครับคือความหมายเหมือนกัน
อ๋อ นี่ แสดงว่าการขับพิษในสภาวะที่เราอยู่ในห้องแอร์ก็ทำได้ยังลำบาก
ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยอย่างเช่นคุณหมอที่
อืม
คุณหมอและทีมงานนะครับพยาบาลอะไรเงี้ยที่โหมงานหนักนี่น่าเห็นใจมากๆเลยเพราะว่า ท่านหนึ่งนะฮะท่านท่านท่านทำงานสถานที่ที่ท่านทำงานก็คือในสิ่งแวดล้อมคนไข้มีพิษละ
ค่ะ
สองห้องแอร์
ใช่ค่ะห้องแอร์เย็นมาก
ซึ่งซึ่งเป็นตัวขัดขวางในการขับพิษของคุณหมอกับกับกับพยาบาลนะครับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยแล้วก็ท่านหักโหมไหมก็หักโหมนะครับร่างกายท่านก็อ่อนแอ
ค่ะ ค่ะ ไม่แน่นอนค่ะค่ะ
เพราะว่าท่านทำงานโอเวอร์มากเลยนะเพราะเกินเวลาเกินอะไรมาก
ค่ะ อืม
โอกาสที่ท่านจะออกมาจากนอกห้องแอร์แล้วไปขับเหงื่อขับอะไรเงี้ยไม่มีเลยโอกาสที่จะไปขับพิษอะไรเงี้ยไม่มีเลยเพราะนั้นเนี่ยท่านแทบจะไม่ต่างกับคนไข้ที่ท่านรักษาเลยนะ
ค่ะ
คือท่านอยู่ในสภาวะขังพิษ
อืมขังพิษอยู่ภายใน
ขังพิษอยู่ภายในเพราะนั้นเวลาท่านเจ็บป่วยเนี่ย ท่านเจ็บป่วยในสภาวะที่ท่านโหมงานหนักท่านเหน็ดท่านเหนื่อยท่านอ่อนล้าเพลียนั่นคือท่านสภาวะความภูมิต้านทานของท่านอ่อนแออย่างมากๆเราจะสังเกตว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยหมอที่ถ้าได้รับเชื้อเนี่ยทรุดเร็วมาก
อืม
จะทรุดเร็วแล้วก็ขอโทษนะแบบ
ค่ะ
อ่อนแอมากเลยนะครับจะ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 ฟื้นกลับคืนมาเนี่ยยากมากเลยอ่ะเพราะว่าขณะที่ท่านรับเชื้อเนี่ย
อืม
ท่านอ่อนแออย่างมากๆท่านอยู่ในสภาวะที่อ่อนแอมากๆแล้วก็ระบบการขับเหงื่อขับพิษของท่านสูญเสียไป
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่เราลืมไปนะครับเราลืมกระบวนการนะครับกระบวนการการขับพิษของเราคือเหงื่อครับอันนี้สำคัญมาก
อื ม
เพราะฉะนั้นผมถึงจะเน้นอยู่เสมอและบทความผมในช่วงนี้ก็จะเน้นอยู่เสมอว่า ทำร่างกายให้อบอุ่นแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนให้แล้วก็ออกกำลังกายให้มีเหงื่อทุกทุกวัน
อืม
แม้กระทั่งการรักษาด้วยนะครับโยงไปถึงการรักษาเมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงแนวทางป้องกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยว่าอะไรนะครับทำร่างกายให้อบอุ่นกระตุ้นการไหลเวียนแล้วก็ทำให้เหงื่อออกทุกๆวันนะครับเนี่ยจะจะด้วยวิธีอะไรก็ได้จะออกกำลังกายก็หรือจะกินอาหารหรือหรือกินยาก็ได้แล้วแล้วแต่ท่านสะดวกเนี่ยแต่ให้กระบวนการตรงนี้มันเกิดขึ้นก็เป็นการจะเป็นการป้องกันไป
อบอุ่น ค่ะ ค่ะ แสดงว่าหลักหลักป้องกันอันแรกก็คือให้อบอุ่น
ทำร่างกายให้อบอุ่นมนุษย์เป็นสัตว์เลือดอะไรครับ
นี่คือคือเป็นเลือดอุ่นค่ะ
มนุษย์เป็นสัตว์เลือดอุ่นท่านต้องรักษาความอุ่นของไว้อย่าให้อย่าให้
อืม สูญเสีย
ร่างกายอ่อนถ้าร่างกายเย็นลงนะครับร่างกายจะมีสภาวะอ่อนแอแต่ถ้าเกิดร่างร่างกายมีอุณหภูมิสูงขึ้นคือร่างกายร่างกายอาจจะ กำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง เนี่ยถึงร่างกายถึงต้องสร้างความร้อนขึ้นมาเนี่ยลักษณะแบบนั้น เสมอให้คงที่ให้มากที่สุดนะครับอย่าอย่าอย่าทำตัวให้ร่างกายเราเนี่ยมีสภาวะเย็นลงจะด้วยการขี้เกียจออกกำลังกายนอนมากพักผ่อนมากๆหรือไปกินอาหารหรือไปกิน
อืม ค่ะ
ยาหรืออะไรกับสมุนไพรหรือก็แล้วแต่ทำให้ สภาวะร่างกายเราเนี่ยเย็นลงเนี่ยอันนี้ถือว่า ทำให้ภูมิต้านทานเราเนี่ยต่ำลง
อาจารย์คะมีอันนึงสมมุติคนเราอย่างอย่างหน้าร้อนอย่างเงี้ยจะมีอาหารที่ช่วยบรรเทาคลายร้อนอย่างนั้นคือไม่เป็นไร
ตรงนี้จะไม่ถูกต้อง ครับ โอเคไม่เป็นไรอันนั้นเป็นการ
อ่าเพราะเป็นลักษณะของอาหาร
แต่อย่ากินมากกินมากก็ไม่ได้
กินมากก็ไม่ดี
กินมากก็ไม่ดีครับคือเจ้าร้อนต้องร้อนฤดูร้อน
ใช่ คือเจ้าฤดูร้อนค่ะ
ฤดูร้อนนี่ต้องร้อนนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้บางคนก็เราก็ถ้าร้อนเกินเราก็ระส่ำระสายบางคนก็จะไม่ชอบก็จะมีอาหารในอะไรตามฤดูกาลแต่เขาก็ไม่ได้ให้โหมกินนะจนกระทั่งมันเสียเจ้าเรือน
อืม ค่ะ ค่ะ
คือยังไงก็แล้วแต่ต้องร้อนนะเพราะฤดูร้อนเป็นฤดูของการขับพิษ
อื ม อ๋อ ก็เหมือนกับเป็นภูมิปัญญาว่าในช่วงของหน้าร้อนเนี่ย เราก็ควรที่จะมีการ
ครับ ใช่ครับ
ขับเหงื่อ
ขับเหงื่อขับอะไรใช่ครับ
ออกมาตามตามฤดูกาล
แต่ทีนี้ไอ้ วิเทคโนโลยีในการการกินการอยู่บ้านเราในของโลกเนี่ยมันก็เจริญขึ้นนะครับก็มีห้องก็มีการสร้างทำแอร์ใช่ไหม air condition อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมนุษย์เลยติดความเย็น
ห้องแอร์ค่ะ
ก็เลยเพราะนั้นบางทีตัวฤดูร้อนแต่ตัวไม่ร้อน
อื
ตัวกลับเย็นอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องเสนอแนะไปบางทีก็ต้องไปไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยทำความอบอุ่นอย่ากระทบร้อนอย่ากระทบเย็นอย่างเงี้ยทำไงให้เหงื่อออกเพราะฤดูร้อนเนี่ยเหงื่อต้องออก
ม ค่ะ ค่ะ
ฤดูร้อนเนี่ยต้องขับเหงื่อมันต้องออกนี่คุณไม่ชอบเหงื่อมนุษย์รุ่นเจน พวกเราเนี่ยนะครับมันไม่ไม่ชอบเหงื่อละเนี่ยเพราะว่าการไปพบปะผู้คนอะไรมันเหม็นใช่ไหมเหม็นเหงื่อเหม็นใครกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ชอบอันนี้เข้าใจ
อืม
แต่ยังไงท่านต้องหาเวลาไปทำให้เหงื่อออกเพราะฤดูร้อนเนี่ยเหงื่อมันต้องออก
อืม อืม แปลว่ากลไกตามธรรมชาติแม้กระทั่งในตัวของเราเองก็มีกลไกในการขับเหงื่อเพื่อขับพิษ
ครับ นะครับตลอดเวลา
อ่า ขับเหงื่อเพื่อขับพิษเพื่อรักษาตัวเรา
ต้องรักษาอันนี้ธรรมดา
อ่าและในธรรมชาติเองก็มีฤดูกาลของการขับพิษคือ
อืม
ฤดูร้อนด้วย
ฤดูร้อนครับฤดูร้อนปกติปกติเราก็พวกหมออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมักถือโอกาสเนี่ย
อ๋อ
ทักไปทำกับตัวเองหรือถ้าเกิดไม่ไม่ก็แนะนำคนไข้พอฤดูร้อนเนี่ยคือฤดูของการขับพิษ
ค่ะ ค่ะ อื
อย่างเงี้ยครับต้องคือต้องต้องทำไงให้ตัวมันร้อนให้ให้มันอบอุ่นให้มีเหงื่อให้มีอะไร
ม ตะกี้อาจารย์บอกว่าหมอทำตัวเองหมายความว่าทำตัวเองหมายว่ามีกระบวนการขับพิษของแผนไทยไหมคะที่ในช่วงของหน้าร้อน
อืม เออหมอหมอ ใช่ยังยังยัง ก็ก็มีครับก็มีอย่างเช่นผมก็ต้องทำไงครับให้เหงื่อออก
อื
ทำไงให้เหงื่อออกให้เหงื่อออกมาก
ม เพราะมันเป็นรอยเชื่อมต่อระหว่างฤดูหนาวมาฤดูร้อนแบบว่าฤดูหนาวว่าเหมือนกับว่าเราขังพิษอยู่ข้างใน
ๆอ่าแล้วพอพอ
แล้วก็สะสม
พอเสร็จแล้วพอเสร็จพอเสร็จจากอ่าฤดูร้อนจะเข้าสู่ฤดูหนาวใช่ไหมฮะอ่า
อยู่ข้างใน ฤดูหนาวมาสู่ฤดูร้อน
เอ้ยเข้าสู่ฤดูฝนที่ฤดูฝนจากฤดูร้อนใช่ไหมฮะ
อ่าฤดูหนาวเหมือนกับเราสะสมพิษเข้ามาฤดูร้อนเราก็ได้ระบายไอ้ตรงนั้นออกไป
อ๋อใช่
อ่า
คือฤดู ฤดูร้อนเป็นฤดูแห่งการขับพิษ ฤดูฝนเป็นฤดูแห่งการปรับธาตุ
อื
นะเพื่อว่าจะกระตุ้นการไหลเวียนแล้วก็ฤดูฤดูหนาวเป็นฤดูแห่งการบำรุงธาตุ
ม อ
อืมเพราะฉะนั้นพอเราผ่านฤดูหนาวมาเนี่ยไอ้บำรุงธาตุมากต้องเราต้องถ่ายให้มันต้องผ่องถ่ายพลังออกไป
ืม ค่ะ
เนี่ยที่พลังที่มันล้นเกินออกไปต้องผ่องถ่ายออกไปเพราะถ้าเกิดเราเราไอ้ไอ้ไอ้พลังที่เราไม่ผ่องถ่ายออกไปเนี่ยมันจะไปติดไปขัดไปขัดไปขวางอะไรอย่างเงี้ยระบบการไหลเวียน
อ๋อ
ของของร่างกายของเลือดและลมของเราเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับของเหมือนกับคุณคุณคุณเจี๊ยบขับรถเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยใช้ไประยะหนึ่งเนี่ยคุณเจี๊ยบต้องไปไปถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมเอาของเก่าออกของใหม่ใส่เข้ามาแล้วใช้กัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะของเก่ามันจะเป็นตะกอนตะกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดกรังอยู่ตาม
หนืด หนืดเหนียวค่ะ
เออเหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ยนะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเพื่อเพื่อการผ่องถ่ายผ่องถ่าย
ค่ะ
อ่าของใหม่ของของเก่าของเสียออกจากกันระหว่างนี้
ของใหม่เข้ามา ระบบไหลเวียนดีขึ้น
อืม
ค่ะ อ๋อ เพราะนั่นก็เป็นกระบวนการของแผนไทยในเรื่องของตอนแรกเราเราก็คุยกันเรื่องของปอด ธรรมชาติของปอดที่ต้องมีความอุ่น
ครับ
เป็นธรรมชาติที่จะรักษาไว้
ปอดต้องอบอุ่นแล้วก็มีการไหลเวียน
มีการไหลเวียนที่ดีนะ
ใช่ครับต้องถ้าอย่าให้ขัง
อย่าให้ขังพิษ
เพราะมันจุดเพราะเขาเป็นจุดเปลี่ยนนะครับเป็นจุดเป็นที่ตั้งที่ที่ตั้งที่แรกเปลี่ยน ถ้าถ้าถ้าเพราะนั้นกระบวนการเนี่ยใหม่มาเก่าไปใหม่มาเก่าไปอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบนี้ใหม่มาเก่าไปใหม่มาเก่าไปจะเป็นอย่างเงี้ยกระบวนการนะครับปรับเปลี่ยนไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่าให้เกิดการใหม่ใหม่มาเก่าไม่ไป
อืมมันจะติดขัด
ใหม่มาเก่าไม่ไปอันนี้อันนี้ขังพิษแล้ว
ค่ะ ขังพิษ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเราต้องหาทางระบายตรงนี้ออกไปเพราะฉะนั้นต้องต้องไปในกระบวนการก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่เสมออยู่เสมอเพราะฉะนั้นก็ต้องกระตุ้นร่างกายร่างกายเย็นๆมันจะขับได้ไหมครับร่างกายเย็นมันจะกระตุ้นหรือต้าน
ค่ะ อืม อืม ไม่ได้ ต้านค่ะ
ต้านอย่างเงี้ยครับถ้าอบอุ่นใช่ไหมคือร้อนขึ้นก็ก็ทำไมครับมันก็จะขับเคลื่อนก็จะไหลเวียนก็เท่านั้นเองครับคือทำร่างกายถ้าให้ร้อนไหมร้อนก็ไม่ได้
ไหลเวียนดี ค่ะ
ให้ทำร้อนเกินไปก็ไม่ได้มันจะแห้งถ้าร้อนเกินไปก็จะแห้งใช่ครับมันก็อย่างเงี้ย
อืม ก็คืออยู่ในระดับที่สมควร สมควรที่ควรจะเป็น
ให้อยู่ในความสมดุลก็คืออบอุ่น
อบอุ่น
อบอุ่นนั่นนั่นเอง
ก็เหมือนอุณหภูมิกายเราก็ต้องมีความอบอุ่น
อบอุ่นนะคือรัก
ทั้งทั้งทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะเขา
ถ้ามันเย็นมันเย็นปั๊บก็ทำให้ร้อน อย่างเช่นที่ผมเคยสนับสนุนให้กินยาปลูกไฟธาตุอย่างเงี้ยก็คือในสภาวะผมเนี่ยคนเนี่ยมันเย็นผมอยู่ในห้องแอร์
ค่ะ อืม
กินน้ำเย็น
พฤติกรรมเปลี่ยนพฤติกรรมสภาพอากาศเงี้ยค่ะ
เนี่ยพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่ชอบร้อน ก็เลยให้กินยาปลูกไฟธาตุเพราะเพราะสังคม ผมเป็นประสบการณ์เนี่ยผมรักษาคนไข้เนี่ยรู้ว่า สังคมเราเนี่ยมีสภาวะเขาเรียกว่าปิตะหย่อนอยู่เรื่อยเลยระบบการไหลเวียนหนืดอืดอาดอะไรอย่างเงี้ย
อื
ไม่เคยเด็กก็นั่งนั่งนิ่งเนิ่นนานอย่างเงี้ยนั่งนิ่งเนิ่นนานกินน้ำเย็น
ม ค่ะ สังคมก้มหน้า <laughs> ค่ะ
อย่างเงี้ยครับลักษณะแบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกายแล้วก็อยู่ในห้องแอร์นี่สภาวะนี้มันจะซ้ำทำให้ระบบการไหลเวียนเนี่ยต้านหมดเลยฮะไหลเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้แนะนำให้กินยาปลุกไฟธาตุ
อ๋อเพื่อจะให้ปอดอบอุ่น
อ่าเพื่อกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะขี้เกียจออกกำลังกาย
อ่าร่างกายอบอุ่นอ่า
แต่ถ้าท่านไม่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 กลัวใช่ไหมกลัวกลัวยาไม่อยากกินยาท่านก็ไปออกกำลังกายสิ
ใช
โอ้โห่ไม่เอาขี้เกียจอีกชอบกินมากกว่าอ่ะก็ใช้อาหารซะสิเออก็อาหารพวกหอมร้อนหรือหรือจะใช้คำว่าเผ็ดร้อนก็ได้หรือหอมร้อนก็ได้อันเดียวกันอย่างเช่น
อาหารกลุ่มหอมร้อน อ่า หอมร้อนเผ็ดร้อนพวกพริกไทยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พริกไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับพริกไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วก็กินเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่กินแล้วต้องโหมนะครับโหมเกินไปก็เตือนไว้ใช่ไหมฮะเตือนไปแล้วในในในการใช้ว่าอย่าให้มันมากเกินไปนะเพราะร่างกายเราที่สมดุลคืออุ่นไม่ใช่ร้อนและก็ไม่ใช่เย็นแต่ถ้าร่างกายบางเราเย็นเราก็ต้องใช้ความร้อนเข้ามาแต่ว่าไม่ใช่อยู่ดีๆร่างกายไม่ได้เป็นอะไรอุ่นแล้วร่างกายอยู่ในสภาวะอุ่นแต่คุณไปกินยาหรือสมุนไพรหรือทำหรือไม่ไม่ออกกำลังกายเนี่ยอันนี้ร่างกายมันจะดาวลงมันมันจะมันจะเย็นลงอย่างเงี้ยไม่ได้
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืมภูมิต้านทานก็ต่ำลง
เออจะจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะป่วยได้ง่ายนะคะ
อืม ทีนี้ถ้าเกิดเรามีสภาวะร้อนเกินอย่างเช่นเรามีภาวะติดเชื้ออักเสบหรือเป็นไข้อย่างนี้โอเคค่อยค่อยใช้ยาที่ที่มีฤทธิ์เย็นอย่างนั้นได้อย่างเช่นฟ้าใช้ฟ้าทะลายโจรอย่างเงี้ยได้
ค่ะ
ฟ้าทะลายโจรก็เป็นพระเอกนะครับเป็นพระเอกของผมนะครับเวลา
อืม
เวลาผม
เวลารักษาไข้ใช่ไหม
รักษาไข้เนี่ยเขาเป็นพระเอกตัวหนึ่งเลยละเป็นผู้ช่วยพระเอกที่ดีมากเลยนะครับใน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 คลินิกของผมเนี่ย
แก้ไข้
ผมไม่ได้ปฏิเสธฟ้าทะลายโจรนะครับ
ค่ะ
ส่วนส่วนพวกตรีผลานี่ผมใช้เป็นตำรับ
อืมคือเข้าตำรับยาอีกทีหนึ่ง
ก็ ก็มีตำรับอีกทีหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ไปเอาไปตรีผลาโคนๆมากินกันอันนี้เข้าใจผิดเรียกเข้าใจผิดในสาระสำคัญ
ที่จะช่วยในการระบายพิษร้อน ค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้อันตรายอันตรายมากคือ
คือเราใช้ในแนวลักษณะของการแก้ไม่ใช่แนวของการป้องกัน
เอาไม่แก้ครับเพราะครับไอ้ คัมภีร์สรรพคุณและมหาพิกัดเนี่ยท่านก็ระบุไว้แล้วว่าแก้นะแก้ในสมุฏฐานปิตตะวาตะเสมหะในกองธาตุกองฤดูกองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือเนี่ยคือคือมันคือมันกำเริบอะก็แก้เพื่อระบายระบายระบายออกไปไม่ได้ถ่ายด้วยนะไม่ใช่ถ่ายด้วยระบาย
อืมแก้ใน ค่ะ ใช่ค่ะระบาย
คือระบายส่วนเกินคำว่าระบายคือระบายส่วนเกิน
ค่ะระบายส่วนเกินค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยนะท่านท่านท่านเป็นฤทธิ์มันระบายอะระบายเดี๋ยวไม่ได้ขับด้วยนะไม่ได้ขับไม่ได้ถ่ายไม่ได้เอาออกไปให้หมดเพียงแค่เอาส่วนเกินออกไปก็นั่นเอง
ไม่ได้ค่ะ ค่ะ อืมค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยในเรื่องของทั้ง ธรรมชาติของปอดการป้องกันกับการแก้ไขต่างกันยังไงในหลักของแนวคิดนะคะ
อืม อ๋อครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเขาสวัสดีครับ